วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องรฐาค่ะ นี่เป็นไงล่ะ จะแว้นมอเตอร์ไซค์นะคะ อันนี้ชะดำโอ้ย ชะดำมาเฝ้ารถ มองดู เขาขายของกัน <laughs> อื้อหือนางโอ้ย เดี๋ยวดูดูออรอจริงๆเลย อ่า ไปสิงมอเตอร์ไซค์นะคะ วันนี้นะคะ มาเฝ้านะคะ กำลังชมบรรยากาศ รอบ <laughs> ถนน <laughs> ชาดำ บันปีแล้วนั่น อ่ะทำอะไรแล้วนั่น เหล่นะเรียกกันเหล่นะ ถ่ายรูปอีดี ชาดำ คิดถึงใครแล้วชาดำ อืม ไม่รู้คิดถึงใคร นั่งอยู่วันนี้ โอ้ยจะไปไหนล่ะไปเป้าหนูเออ แล่แล่สาวเหรอ จะพาสาวไปแว้นนะ อะชาดำ อุ้ยพาสาวไปแว้นนะ นั่งเฝ้ารถกลัวรถหาย <laughs> เออเออเออ เอออย่าควรนะอย่าควรนะอย่าควรเบาะนะ แม่ตีแหละ <laughs> แหละ ชาดำ ชาดำครับ ชาดำ ไหนหันมาแล้วความรออีดิชาดำ เฝ้ารถกลัวรถหายกลัวรถจุน ชาดำ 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 ทำงอนทำเมินเรียกไม่หันชาดำ แหล่อะไรไม่รู้แหล่เจ้าอยู่ แหล่เจ้าอยู่เหรอ อ๋อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยวัยรุ่นวัยรุ่นขาแว้น ชาดำ อืมโอเค ขอกอบจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ ถ้ายังไงก็เจอกันนะคะ รฐาก็น่าจะได้ไลฟ์สดเดือนหน้านะคะ <laughs> ก็อีกวันสอง โอเค บ๊ายบายนะคะ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยค่ะ